Honda และ Repsol นับเป็นทีมแข่งและพาร์ทเนอร์หลักที่เป็นภาพจำของแฟน MotoGP มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ปี 1995 จบจนปัจจุบัน และยังโด่งดังเป็นพลุแตกในยุคของมาร์คมาร์เกซแชมป์โลก 8 สมัยแต่ทั้งนี้หลังจบฤดูกาล 2024 การร่วมงานกันระหว่าง Repsol และ Honda จะเหลือเพียงแค่ความทรงจำเท่านั้น โดยสื่อต่างประเทศเผยว่าทั้งสองเตรียมแยกทางกันหลังจากจบฤดูกาล 2024 ส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานโดยรวมของทีม Honda ตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังเสียนักบิดตัวหลักอย่างมาร์คมาร์เกซที่กระโดดไปขี่รถดูคาติ GP23 ร่วมกับอาเล็กมาร์เกซน้องชายของตนเอง หลังจบฤดูกาล 2023 ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา 29 ปีที่ Repsol เป็นพาร์ทเนอร์หลักให้กับ Honda ทีมยังประสบความสำเร็จมากมายทั้งคว้าแชมป์ 15 สมัย ชนะ 183 ครั้ง และนักแข่งยังขึ้นโพเดียมได้มากถึง 455 ครั้ง บทสรุปของเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร Honda จะมีสปอนเซอร์รายไหนเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์รายใหม่ต้องติดตามกันต่อไป